ค่ะ
มันกิน กิน ไปยังก็คืนได้พวกคน
แม่น อันเราต้องมาพ่นอยู่ ตอนนี้ก็กำลังพิชิตตาลฟ้านะคะ
มันไหลหมุน
ทางนี้ ด้านนู้นก็ เอ่อ จะอาจนั้นน่า น่าจะได้เล็มตาลฟ้าด้วยเหมือนกัน
นี่จังสิแต่งนี่อีก
ค่ะ
มาซื้อยามาจังว่าบอกผมเนาะ ดีให้
ค่ะ เดี๋ยวบัดยามจัดการกิ่งอิหยังลงแล้วก่อน ให้สวนมันต้อง เปลี่ยนทั้งข้างบนข้างล่างนะ ข้างบนก็ให้กิ่งแล้ว
ฮะ
ข้างล่างก็ให้เอาทำความสะอาด หญ้าอิหยังออกดีๆก่อน อืม ต้องเอาออก เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องค่อยๆเอาออกทีละ ทีละท่อน อืม ต้องเรียกว่าออกทีละท่อน เพราะว่า เอ่อ เหมือนที่คุณลุงเคยตัดตั้งแต่โคนแล้วก็มันก็บึ้มลงมา มันก็โดนต้นไม้ข้างล่างหักหมดเนาะ อันนี้เพิ่นค่อยๆตัดออกทีละท่อน เอาท่อนปลายก่อนแล้วก็ค่อยขยับเข้าไปตัดไอ้ โคนออกแบบนี้ ก็จะดีด้วยนะคะ อุ้ยมดแดงก็ได้ มันเยี่ยวใส่ตาของป้าเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย แอบวิ่งมาเร็วมากเลยแล้วมันก็เยี่ยวใส่ตาของป้าเลยเนี่ย ตาจะบอดหรือเปล่าไม่รู้ อืม ดู นี่แหละเนาะ มัน มันแผลมันเลยบ่สวยเนาะ เพราะว่าเราต้องใส่ เครื่องไอ้เลื่อยอะนะ ต้องใส่เลื่อย
ใช่รู้ของ
อ่า ต้นไอ้ต้นนี้น่าสิตัดจำเงาได้อยู่นี่ เพราะว่า โอ้หรือจั่งใดแล้วแต่ช่างเด้อ <laughs> งานนี่ว่า
ไหนครับ
ตอนแรกว่าที่บ่ตัดจำเลย แต่ว่าคันคิดว่ามันสิตกใส่ต้นไม้ข้างล่างพังก็เอาเฮ็ดตามวิธีของช่าง
ตัวตัวไหนตัดต่ำ
นี่นะ งานี่งานี่
นี่
ค่ะ อาจสิตัดท่อนเดียวเลยหรือก็แล้วแต่สองท่อนคือช่างเคยเฮ็ดก็แล้ว
ที่ไปที่ที่
ค่ะ
มันจะไปถือกันม้วน
แม่น เอาเอาเอาตามที่ช่างว่า
ที่ที่หลายมันที่ตูน
เนาะ ที่ต้นข้างล่างกลัวสิฟื้นได้
ตูนข้างล่าง มันสร้างเป็นตัวขึ้นได้
แม่น
สร้างเป็นสีถ้าลงไปนี่ก็
แม่น <laughs> เสียหายคือว่าล่ะ
เสียหายผมก็อยากสร้างเป็นสีใหญ่ได้
ค่ะ โอ้ ดีดีดีค่ะ
ลุยใส่หยังใส่
ตัดทีละท่อนล่ะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราตัดหนอนกินออกเบิดมันก็สิเบิดเด้เนาะสร้างเนาะ
นะครับ
ถ้าเราตัดที่มีหนอนกินออกเบิดมันก็สิเบิดเด้เนาะ
ตัดอะไร
หมายถึงว่าถ้าเราตัดกิ่งที่มันมีหนอนแหนออกเบิดมันก็สิเบิดสิบ่เหลือหยังนะ
บ่เหลือดอก
ถ้าพ่นเอาคือว่าล่ะเนาะ
ผมพ่นเอา
ค่ะ
พ่นพ่นพ่นกันนี้เนี่ย
บัดนี้เหลือสี่เด้อสร้างเด้อ
ครับ
เห็นบ่
แม่น
หนึ่ง
หนึ่งสองนี่ดิหนึ่งสอง สามสี่
นี่ละ หนึ่งอันที่อยู่ลุ่มกว่าหมู่นี่
แม่นสอง
สองสามสี่เนี่ยที่ยื่นมาทางนี่สร้างสายไฟนี่
ครับผมแม่น
ค่ะเอาออกอีกสี่ สี่ก้าน นอกนั้นก็ บ่เป็นหยังหนอนจอถ้าพ่นหนอนเอา
ครับน้อยก็เป็นสีเรา
ค่ะ ถ้าเอาออกก็จะหมดคือเก่า
แม่น
หรือจั่งใด
อีกมันมีอีกงานหนึ่งเลย หนึ่งสองสาม หางานเห็นพอกันซะมันเป็นงาน
ค่ะ
ครับ
หากับอันนี้บ่หนอนจอหลายๆนี่บ่
นอนซอยได้ก็ตัวหนึ่งนอนซอยได้ ขัดคันเอาไว้ไปหาหมูอีก
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าอัน
ค่ะ หาลองเบิ่ง พุ่นน่ะหญ้าก็แฮ่งหลาย
งาครับอันนี้ของของผมก็
อันสวนสร้าง
ไอ้ ผู้อันนั้นผมไอ้ปูให้ตะแก่กะบุเอ บุโกเนียอิหยังลายอยู่หมดออกไปงามๆ
ค่ะ มันอยู่ได้ฮอดหน้าแล้งบ่ซุมนั่น
ฮะ ตอนนี้แม่งแม่งโป่งก็กินแม่งโป่งตาโต
ที่ อ่า
นี่
แม่นแม่นนี่แมงบ่งตาโตที่กินชวนชมนี่แม่นค่ะ
เขียวแม่นของแต่แกผมมีอยู่สองร้อยต้น
โอ
เขาเราเราเขาขายขายแล้วเขามาซื้อขาย
้ อ๋อเพิ่นเฮ็ดขายนำบ่
ข้าวเฮ็ดเฮ็ดขายนะใส่กระถางผมเรียนเพิ่น
คันกระถางส่ำนี้เพิ่นขายหลายปานใดนี่
ใช่ครับ
คันกระถางส่ำนี้เพิ่นขายหลายปานใดนี่
อันนี้ได้ซื้อมาร้านไหนครับ
โอ้ตอนแรกซื้อมาต้นน้อยมัน ต้นน้อยที่มันบ่คันใหญ่แล้วบัดทีนี้มันใหญ่ขึ้นมันงาม เอ่อดอกก็หลายแต่ว่าบัดนี้ก็เลยว่ามันใหญ่หลายเลยตัดแต่งตัดแต่งว่าหวังว่ามันสิเกิดใหม่มันลูกเกิดบ่งามเว้ยบัดนี้ ก็เลยเหลือแต่โคนต้นเลยโชว์
ผมใช้ฝุ่นเนี่ย ฝุ่นอะไรนะฝุ่นมันมีถุงตัวถุงถุงดำๆเขาขายถุงกระสอบ ไอ้ไอ้พลาสติกซ้ำนึงนี่นะ
ดินปลูกนั่นบ่
บ่ดิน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 นั่นน่ะ
มันมีอยู่มันมีปุ๋ยใส่หลายแต่ว่าปัญหาคือเดี๋ยวนี้คนบ่คันได้มีเวลาที่เฮ็ดนำมัน เนี่ยขนาดกิ่งไม้นี่ก็ขอให้มันลงจาก
ตอนตอนนี้ก็คือนี่ตอนนี้เลย มาเลยครับ มันเองครับหลายมันเอา
ค่ะ
ตาย
บ่คันได้บ่คันได้แต่งใหม่เลยค่ะหม้องนี้ล่ะมันห่าง มันห่างแล้วมันเลยบ่คันมีเวลาแต่งใหม่นี่ชวนชม พวก
ต้นจักร้อยครับซื้อมาได้อยู่
ป่านี่ ซื้อตอนแรกมันบ่แพงเพราะว่าซื้อต้นน้อย ซื้อต้นน้อยมันมา
อืม
เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งเองดอกค่ะสร้างตัดอันนี้รถ
ครับ
เดี๋ยวฉันเรื่องไม้ประดับนี่ก็ยังบ่คันได้สนใจหลายดอกตอนนี้เพราะหยังว่าติไม่มีเวลาทำ
แต่พื้นที่
ต้องแต่งพื้นที่ก่อนค่ะ
อันนี้คือมันหนีบอยู่นี่
ค่ะเอาแนวหนีบหนีบกับกับออกให้แหน่
ครับ
เพราะว่าต้องแต่งพื้นที่ให้มันสะอาดก่อนค่ะจั่งสิเว้าถึงงานตกแต่งนะค่ะ ถ้าพื้นที่บ่ทันเปลี่ยนก็เอาหยังมาก็บ่งามดอกค่ะ
บ่เนี่ย
แล้วก็กีดขวางทางที่เราสิตัดต้นไม้นำนี่ล่ะ อ่านะคะแล้วก็
บันไดที่พอดี
ดู ทางเดี๋ยวจะไปดูฝั่งโน้นอีกก่อนนะคะว่าเพิ่น เอ่อทำไปถึงไหนแล้วนะ เดี๋ยวป้าก็จะไปดูอีกก่อนนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะ เสร็จวันนี้คงจะไม่เสร็จนะคะไม่เสร็จง่ายๆก็ยากอยู่ มันก็เยอะอยู่ป้าต้องดูด้วย บางทีที่คุยกันไว้เพื่อนก็ไม่ได้ทำให้ก็ต้องบอกให้ทำบางทีเพื่อนก็อาจจะตัดตัดเกินก็ได้ก็ต้องมาช่วยกันดูก็ต้องมาดูกันนะคะ ตอนนี้ช่างก็นั่งพักเหนื่อยอยู่ เดี๋ยวป้าก็จะ พักนิดหน่อยก็จะออกไปดูสวนข้างนอกที่ตัดหญ้านะคะ โอ้โหกี่โมงแล้วคุณลุงยังไม่กลับง่ายๆนะเนี่ย มาช่วยป้าป้าวิ่งขึ้นบนบ้านวิ่งหาของ วิ่งเข้าสวนนั้นสวนนี้เหนื่อยจังเลยอะคะตอนนี้